สวัสดีครับจากเพจ สามศูนย์สี่ ไบนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องกาวใส่ยางฮาฟกันนะครับ กาวใส่ยางที่ร้านใส่ใส่เป็นกาวเฉพาะทางของยางฮาฟนะครับ ส่วนสาย ดี ไอ วาย จะใช้พวกกาว สาม เอ็ม นะครับ แบบนี้ ข้อดีของการกาวใส่ยางฮาฟก็คือ มันเหนียวแล้วก็มันสามารถลอกออกได้ง่าย แล้วก็รวดเร็ว ส่วนกาว สาม เอ็ม ที่ที่มีขายทั่วไป จะเป็นขนาดเล็กเหนียวเหมือนกัน แต่ลอกออกยาก เวลาติด ติดง่ายครับ แต่เวลา แกะออกจากล้อล้อขอบฮาฟเนี่ย แกะออกยากมาก ต้องใช้น้ำยาของ สาม เอ็ม น้ำยาลอกสติกเกอร์ฉีดเข้าไปแล้วลอกออก แบบนี้นะครับ คือใช้ได้ แต่ไม่ดี แต่ที่ร้านใช้กาวเฉพาะทางคือกาว ใส่ยางฮาฟโดยตรงม้วนหนึ่งสองร้อยบาท ใส่ได้สี่ล้อ เวลาลอกออกก็ลอกออกง่าย เวลาใส่ก็ใส่ง่าย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ กาวยางฮาฟกัน ถ้าเป็น สาม เอ็ม สาม เอ็ม จะขนาดเล็กแปะ แปะ แปะอย่างนี้ฮะ แต่ที่ร้านไม่ใช้ ติดเหนียวมาก แต่ข้อดีของของกาวตัวนี้คือเวลา เวลา เปลี่ยนยางยางฮาฟ ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนกาวก็ได้นะครับ ก็คือ สามารถใส่ถ้าถ้าเราลอก อ่าลอกดึงยางออกมาแล้วกาวไม่ขาด ก็ใส่ยางใหม่ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ มันจะเหนียวทนทานมาก แต่แกะออกยาก หาซื้อได้ตาม ตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปม้วนหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยร้อยสามสิบบาท แต่กาวกาวยางฮาฟเนี่ย จะมีขายเฉพาะร้านร้านจักรยานเท่านั้นนะครับ วิธีเริ่มใส่ยางฮาฟเราก็หาจุก จุกลมก่อน เราเจอจุกลมละตรงนี้ เราก็แปะใส่เข้าไปเลย เราก็รูดวางเลยนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด รูดวางอีกครั้งหนึ่ง ใช้อะไร มีดก็ได้ครับอะไรแหลมๆสกิดเทปมันออก สกิดออกนี้ สกิดสองฝั่งนะครับ สกิดสองฝั่งสมมติว่าเราลอกฝั่งนี้แล้วมันขาดแล้วก็ยังเหลือฝั่งนี้ ผมใส่ยางฮาฟกัน เราก็จัดระเบียบ จัดระเบียบยางฮาฟ ให้มันตรง อันนี้คือคือตรงตรงเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยๆดึงกาววิธีดึงกาวก็ยกยกยางขึ้นนิดนึงแล้วก็ลูดออก อ่าเนี่ยผมดึงขาดละผมทำเสีย ช่างมัน ทีนี้ผมก็ดึงด้านสำรอง อ่าเรียบร้อย จัดระเบียบครั้งหนึ่ง ยางฮาฟ สุ่มเข้ามายางฮาฟ สเปคของยางฮาฟจะอยู่ที่ร้อยสิบ ร้อยเติมลมร้อยสิบถึงร้อยเจ็ดสิบนะครับเติมลมแล้วแต่น้ำหนักคนคนขี่ บางคนคิดว่าเติมลมแข็งแล้วจะวิ่งดีถ้า ลมยางชนะน้ำหนักตัวเราเองแล้วเติมลมแข็งเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์ครับบางคนเติมแค่ร้อยสี่สิบเขาก็ขี่ได้ละ บางคน เติมร้อยยี่สิบก็ขี่ได้แต่บางคนบอกว่าเติมร้อยเจ็ดสิบเลยอ่ะ มันก็ มันก็ดีครับแต่ว่าไม่สมควรที่จะเติมเติมลมมันเยอะเกินไป แล้วก็ถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ได้ปั่นยางฮาร์ฟแล้วก็ ปล่อยลมออกให้เหลือสักยี่สิบสามสิบนะครับ อย่าสูบลม ตลอดเวลา มันจะทำให้ยางเครียดแล้วก็ยางจะแตกลายงา อายุยางจะสั้นลงครับ เสร็จละเดี๋ยวสูบลม ทีนี้มาสูบลมยางฮาร์ฟกันครับ สูบล้อยางฮาร์ฟแนะนำให้หาเลือกซื้อสูบลักษณะหัวสูบแบบนี้นะครับแบบขันเข้าไป มันจะทนทานแล้วจะทำให้ หัวสูบไม่กระเด็นออกมาถ้าเราสูบใน pressure สูงๆ หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนเข้าไปล็อกล็อกแล้วเราสูบเลย หัวแบบนี้ไม่มีหลุดครับ ผมจะเติมที่ ร้อยยี่สิบ อ่าเรียบร้อย เต็มที่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ อ่า มันก็หมุนออกมา เรียบร้อยครับ พร้อมขี่ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ